สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องป้าอ้วนนะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกขี้กากันค่ะ นี่เลย หอมๆแบบนี้นะคะตำใหม่ๆโขลกใหม่ๆแบบนี้นะคะ อร่อยแซ่บเวอร์นะคะ กินกับเมนูไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกินกับปลานึ่งกับข้าวเหนียวหมูคลุกใส่ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
Okay.
โอ้โห อร่อยแซ่บอย่าบอกใครเชียวนะคะ นี่เลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีการทำยังไงก่อนที่จะไปชมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็พริกของเราก็จะรวมมิตรสักหน่อยนะคะเพื่อนๆพอดีว่าป้าอ้วนอยู่ที่นี่มันไม่ค่อยมีพริกเนาะ ก็ซื้อมาตามร้านค้าเนาะเราก็จะทำการเด็ดพริกใส่ในกระทะเลยนะคะ เพื่อที่จะทำการคั่วนะคะทุกคน อันนี้เป็นพริกที่ป้าอ้วนล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใช้ทั้งเขียวทั้งแดงปนกันไปเลยนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ เด็ดจริงๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมเนาะกระเทียมก็จะทำการปอกสักหน่อย เนี่ยค่ะ กระเทียมนี่เคล็ดลับคือ ซื้อมาใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องมานั่งไม่ต้องซื้อที่เขาปอกมานะคะเพื่อนๆเพราะว่าอยู่บางทีอยู่ในเมืองเนาะ แม่ค้าเนี่ยเขาก็เอาใจลูกค้าสักหน่อยนะเขาก็จะซื้อแบบนั้นมานะซื้อแบบมีเปลือกแบบนี้มาเขาจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะคะ น้ำมันของกระเทียมเนี่ยจะระเหยออกไปนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ร่วง เอาเหมือนเดิม เชื้อโรคไม่ทำงานค่ะวันนี้วันหยุด <laughs> ป้าอ้วนอ่ะไม่มีโคกหินนะคะใครที่อยากจะสนับสนุนโคกหินมาก็สนับสนุนมาได้นะคะยินดีเลยนะคะเพื่อนๆ บริษัทห้างร้านที่อยากจะ โฆษณาโคกหินของตัวเองก็สนับสนุนมาได้นะ ป้าอ้วนก็จะแก้ปัญหาด้วยการ หั่นกระเทียมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลาเราโขลกเนี่ยมันจะละเอียดเร็วมากขึ้นนะคะ ค่ะได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเอาไปคั่วนะคั่วไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็เอาพริกของเราใส่ในครกเลยนะคะ ค่ะก็จากที่เราคั่วพริกแล้วนะคะเราก็จะมาตำพริกนะคะ เราจะใส่น้ำตาลค่ะทุกคน ก็อย่าให้หวานมากนะคะเพราะว่าจะไม่อร่อยนะคะ ชูรสค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะชูรสถ้าไม่ใส่จะไม่นัวนะคะ ทำไมถึงใส่ตอนนี้ใส่ตอนปรุงใส่น้ำปลาแล้วดูแต่ว่าถ้าเราใส่ตอนนี้จะทำให้พริกของเราที่โขลกเนี่ยนะคะจะทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นเทคนิคของป้าอ้วนนะคะ นี่ค่ะ สังเกตไหมมันก็จะทำให้สากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนาะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังสักหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีน้ำหูน้ำตานะคะ <laughs> พริกเข้าตาค่ะ อู้ เริ่มกระเด็นแล้วค่ะ มีเพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะนะคะว่าน้ำพริกเนี่ย ปั่นได้ไหมเอาเข้าเครื่องปั่นนะคะถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะคะแต่ว่า ใน กระบวนการในการโขลกใส่ครกเนี่ยมันจะอร่อยกว่าที่เราจะเอาไปนั่งปั่นนะคะทุกคน ละเอียดแล้วนะคะ เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราจะ มาปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาป้าอ้วนก็จะใช้ยี่ห้อตาหน่อไม้เนาะ เขาจะไม่เค็มมากจนเกินไปนะคะรสชาติกำลังดี หอมแจ่วแล้วทุกคน ใส่น้ำไม่ต้องเยอะไม่ต้องให้มีน้ำเยอะนะพอขลุกขลิกนะคะ ใส่เยอะมันเจิ่งไปก็ไม่อร่อยนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนที่จะใส่ มะนาว อร่อยทุกคน ขนาดยังไม่ใส่มะนาวอร่อยแล้วด้วย
Okay.
คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว เว้นแต่ใส่มะนาว ใครที่ไม่ชอบใส่มะนาวก็ทานได้แล้วนะ รสชาตินี้โอเค ถามว่าใส่น้ำปลาอย่างอื่นได้ไหม มันก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าใส่น้ำปลาเนี้ย อร่อย ไม่เค็มมากนะคะ ขอใส่มะนาวนิดเดียว ไม่ใส่เยอะนะคะทุกคน เพราะว่า มันรสชาติอร่อยแล้ว
Okay.
มะนาวนะ ขอพูดเรื่องมะนาวนิดนึง ต้องเป็นลูกเขียวๆที่เก็บมาใหม่ๆแบบนี้นะ ถ้าเป็นลูกเหลืองๆเนี่ยเขาจะออกขมๆนะคะทุกคน การเลือกมะนาวเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เสร็จแล้วเราจะใส่ถ้วยเลยนะคะ สามารถทานคู่กับ ปลานึ่ง คลุกข้าวสวยกินกับหมูทอด ข้าวเหนียวหมู โอ้โห ได้เลยนะคะทุกคน กินกับต้มหน่อไม้ แซ่บอย่าบอกใครเชียว อร่อยมาก พริกหนุ่มได้ไหม ได้ อร่อยเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกแดงสักหน่อยอย่างละครึ่งกับพริกหนุ่มก็ได้นะคะ ทำให้รสชาติมัน drop ลงมาสักหน่อยนะคะ ความเผ็ดเนาะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มันได้อรรถรสตอนที่เราขูดครกนี่แหละทุกคน ความหอมความอร่อย นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่ผักชีใส่อะไรแล้วนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ หอมมากเลยนะคะทุกคน น้ำพริกเราก็เสร็จแล้วนะคะ สามารถทานได้หลายเมนูอย่างที่ป้าอ้วนบอกนะคะ ไม่ว่าจะทานกับต้มหน่อไม้ ทานกับข้าวเหนียวหมูนะ ใครที่จะทำข้าวเหนียวหมูขายก็ในคลิปป้าอ้วนมีนะคะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะลงไว้ในใต้วิดีโอคำอธิบายให้เพื่อนๆไว้ดูนะคะ ว่าวิธีการทำข้าวเหนียวหมูเนี่ยทำยังไงเนาะ ทานกับอันนี้ อาจจะให้เป็นของฟรีกับลูกค้าก็ได้เนาะ ใส่ถุงเล็กๆเนาะทุกคน ลูกค้านี่ประทับใจแน่นอน ขายดีแน่นอน รสชาตินี้อร่อยมาก แล้วก็ทาน โอ๊ยกลืนน้ำลายละ หอม แล้วก็ทานกับปลานึ่งนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยนะคะ รสชาติเด็ดจริงๆนะคะ ทุกคนพิสูจน์แล้วค่ะ แล้วก็ทำขายมาแล้ว10 กว่าปีแล้วนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้นะคะ แบบไม่กัก ลองชิมดูนะคะ รสชาติเขาจะออกเค็มเค็มนำอันดับหนึ่งเนาะนัวตามอันดับสองอันดับสามออกหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆรสนี้เลยค่ะ ใช่เลย หรือใครที่จะปรับปรุงเป็นรสอื่นก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า แจ่วของป้าอ้วนเนี่ยน่าทานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะแจ่วน่าทานแบบนี้นะ สามารถเอาไปค้าไปขายได้เป็นกำไรนะ ใครที่ลืมไปใครที่เอาไปใส่กระปุกขายนี่ขายดีเลยนะคะ ทุกคนนี่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะคะ นี่ แนะนำเลยนะคะ รสชาติดีมากๆ หรือว่าใครจะเพิ่มเป็นปลาร้าต่อนเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะ ด้วยการไม่ข้ามโฆษณานะคะป้าอ้วนจะได้มี เงินทุนเนาะอาจจะได้นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะเนาะก็อย่าข้ามโฆษณานะคะป้าอ้วนจะได้เอามาปรับปรุงในการทำคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่คุณรักเนี่ยดูด้วยนะคะ จะได้เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ